สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน DIY นะครับผม อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับผมตัวนี้ก็คือ timer relay นะครับผม timer relay เดี๋ยวเรามาดู รุ่นกันก่อนนะครับผม เนี่ยนะครับอาจจะเป็นรุ่นนี้นะครับ H3CR-A8 นะครับผม นะครับรุ่นนี้ก็คือผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาต่อนะครับผม การ หมุนเวียนนะครับผมสลับการทำงานของหลอดไฟนะครับ ของหลอดไฟ2หลอดนี้นะครับผมโดยที่เราจะใช้ตัว timer relay เพียงตัวเดียวนะครับเพียงตัวเดียวเลยนะครับผม ก็คือเราสามารถเอาไปต่อกับชุด Magnetic Contactor ได้นะครับผมแต่ว่าในชุดนี้ผมก็ต่อ เข้าชุดหลอดไฟให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยเอาไปต่อเข้าชุด Magnetic Contactor นะครับผมก็คือถ้าเพื่อนๆจะเอาไปสลับการทำงานนะครับผมเอาไปสลับการทำงานนะครับอาจจะเป็นหลอดไฟหรือว่าจะเป็นมอเตอร์นะครับที่เราต่อเข้าชุด Magnetic Contactor นะครับผมก็คือเราสามารถใช้ตัวนี้นะครับตัว Timer Relay รุ่นนี้นะครับผม H3CR-A8 ตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถสลับการทำงานได้เป็น วินาทีเป็นนาทีแล้วก็เป็นชั่วโมงนะครับอยู่ที่เราตั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อ วงจรกันก่อนนะครับแล้วผมก็จะบอกวิธีการตั้งอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อวงจรกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปวงจรนะครับผม รูปวงจร อันนี้นะครับ ชุดคอยก็คือ เลข2กับหมายเลข7นะครับผมชุด contact ที่เอาออกไปใช้งานได้ก็คือ2ชุดนะครับผม ก็คือ2ชุด ชุดที่1ก็คือหมายเลข1นะครับผมหมายเลข1ที่ พ่วงกันนะครับเป็นแบบหน้าสัมผัส NC อยู่แล้วก็คือหมายเลข1กับหมายเลข4นะครับผม แล้วก็หน้าสัมผัส NO ก็คือหมายเลข1กับหมายเลข3นะครับ หมายเลข1กับหมายเลข3ของชุดที่1นะครับผมแล้วก็ชุดที่2ก็คือ หมายเลข8นะครับ หน้าสัมผัส NC ก็คือหมายเลข8กับหมายเลข5นะครับที่ถึงกันนะครับผมที่ถึงกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หน้าสัมผัส NO ก็คือ หมายเลข8กับหมายเลข6นะครับผมที่ว่ายังไม่ถึงกันนะครับหน้าสัมผัสยังไม่ถึงกัน นะครับ ก็คือเราเอาออกไปใช้งานได้2ชุดนะครับผม ผมก็ทำการถอดช็อกเก็ตออกก่อนนะครับผม นะครับข้อดีของตัว timer relay รุ่นนี้ก็คือ เราสามารถสลับการทำงานนะครับผมของโหลดต่างๆได้เลยนะครับ ตรงช็อกเก็ตนะครับผมก็จะมีหมายเลขอยู่นะครับผม หมายเลขก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลข7หมายเลข8 1 2 3 4 5 6นะครับผม ผมก็จะวาง ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการซูมตรงนี้นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆก็ ดูนี่แล้วกันนะครับผมด้านซ้ายมือสุดก็คือหมายเลข7นะครับ หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข1หมายเลข2นะครับผมเดี๋ยวผมก็บอกหมายเลข ไปควบคู่ไปอีกทีหนึ่งนะครับผม โดยที่เส้นไฟนะครับผมต่อเข้ามาที่ตัว main breaker นะครับผม เส้นไฟเส้นลายนะครับเข้ามาที่ตัวด้านซ้าย ขาเข้าของ main breaker นะครับผมเส้น neutral ก็ฝั่งด้านขวามือนะครับ เราก็มาต่อขาออกกันเลยนะครับผม ขาออกนะครับ ขาออกเส้นไฟผมแทนด้วยเส้นสีน้ำตาลนะครับผม เราเข้าที่ main breaker ฝั่งด้านซ้ายนะครับแล้วก็ต่อเข้าด้านซ้ายนะครับผม เส้นไฟขาออกนะครับ เส้นไฟนะครับผม แล้วก็ปลายสายนะครับผม ปลายสายนะครับเราก็มาต่อเข้าช็อกเก็ตของตัว timer relay นะครับผมเข้าที่ชุดคอยก็คือหมายเลข2กับหมายเลข7เราก็สามารถสลับกันได้เลยนะครับเส้นลายกับเส้น neutral อันนี้ผมก็จะเอาเข้าที่หมายเลข7นะครับผมฝั่งด้านซ้ายมือสุดนะครับ หมายเลข7นะครับผมแล้วเราก็พ่วงเส้นสั้น1เส้นนะครับ พ่วงเส้นสั้น1เส้นนี่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พ่วงเข้าไปที่หมายเลข7อีก1เส้นนะครับ ตรงหมายเลข7นะครับผมแล้วทำการล็อกได้เลยนะครับผม ทำการล็อกเรียบร้อยนะครับเข้าที่หมายเลข7นะครับ แล้วก็เส้นสั้นเส้นนี้นะครับเราก็พ่วงมาใส่หมายเลข8นะครับผม ก็อยู่ติดกันเลยนะครับหมายเลข8แล้วก็ทำการล็อกได้เลยนะครับผม เส้นนี้ก็คือเส้นไฟนะครับผมเส้น ลายนะครับเส้นนี้ นะครับ ต่อมาเราก็มาต่อ neutral กันเลยแล้วกันนะครับผม ต่อ neutral ก่อนเลยแล้วกันนะครับ neutral ก็แทนด้วยเส้นสีฟ้านะครับผม แทนด้วยเส้นสีฟ้าก็ต่อเข้าที่ตัว main breaker ขาออกนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับผม ผมทำการขัดล็อกไว้ก่อนนะครับผม ขัดล็อกไว้ก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ neutral เส้นนี้นะครับผม เราก็จะมาเข้าที่หมายเลข2นะครับ หมายเลข2ก็อยู่ด้านขวามือสุดเลยนะครับผม แล้วก็เข้าที่หมายเลข2นะครับก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะไป ทำการสลับหมุนเวียนการทำงานของ Magnetic Contactor เพื่อที่จะไปควบคุม เพื่อที่จะไปควบคุมมอเตอร์นะครับผมเพื่อที่จะไปควบคุมมอเตอร์ ต่อมาเราก็อันนี้ก็คือเส้น neutral นะครับเข้าที่หมายเลข2เราก็จะมาต่อหลอดไฟนะครับผม หลอดไฟเราก็อันนี้ก็คือเราพ่วงจากหมายเลข7มาหมายเลข8นะครับผมชุด contact ที่เราจะเอาออกไปใช้งานก็คือ หมายเลข5กับหมายเลข6นะครับผมหมายเลข5กับหมายเลข6หมายเลข5ก็คือหน้าสัมผัส NC นะครับผมหมายเลข6ก็คือหน้าสัมผัส NO นะครับ หลอดที่1นะครับผม เส้นไฟ เราก็จะต่อเข้าที่หมายเลข5นะครับผม อันนี้ผมพ่วงเข้าที่หมายเลข5ก่อนเลยนะครับ อันนี้นะครับผมผมต่อเข้าที่หมายเลข5นะครับ เส้นไฟนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งหลอดนะครับผม อีกหนึ่งหลอด ก็ต่อเข้าที่ หมายเลข6นะครับผม หมายเลข6ทางฝั่งด้านนี้นะครับ ผมขยับนิดนึงนะครับผม อาจจะทำไม่ค่อยถนัดนะครับผมติดกล้องด้วย เอาเข้าที่หมายเลข6นะครับผมก็หยุดติดกันเลยนะครับฝั่งด้านซ้ายมือสุดนะครับผม อีกหนึ่งหลอดก็เข้าที่หมายเลข6นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเส้นสีฟ้าก็จะเป็น neutral นะครับ เดี๋ยว neutral เราก็จะมารวมกันที่ตัว main breaker เลยแล้วกันนะครับผม ผมก็ทำการคลายสกรูนะครับ neutral 2เส้นนะครับที่มาจากหลอดไฟนะครับ ผมก็จะมาเข้าที่ตัว main breaker เลยแล้วกันนะครับผม เส้นนี้หลุดนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเส้นนะครับผม ก็เข้าไปที่ตัว main breaker ได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมต่อมาเราก็จะเอา ตัว timer relay นะครับผมเข้าไปที่ซ็อกเก็ตนะครับผม เข้าไปที่ซ็อกเก็ตได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อไฟเข้ามาที่ตัว main breaker แล้วก็มาทำการทดสอบกันก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อไฟเข้ามาที่ main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการทดสอบนะครับผม ตัว timer นะครับผมตัว timer relay นะครับ ก็จะมีตัวตั้งอยู่นะครับผม นะครับก็จะมีตัวตั้งอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับผมเราก็จะนี่นะครับใช้ไขควง ทำการหมุนนะครับผม ตัวเลขนะครับก็จะ ขยับนะครับผม นี่นะครับ อันนี้0 0ถึง12นะครับผม แล้วเราลองหมุนไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือจุดนะครับผม จุด0ถึง 1.2 นะครับผมอันนี้นะครับ0ถึง 1.2 นะครับ แล้วก็ทำการขยับไป อันนี้ก็คือ12อันนี้ก็คือ0ถึง30นะครับผม0ถึง30นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือนะครับผม ตรงด้านนี้นะครับผมตรงจุดที่ผมชี้นี่นะครับเดี๋ยวผมซูมนิดนึงนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็คือจะเป็น SEC นะครับ SEC นั่นก็คือวินาทีนะครับผมอันนี้ก็คือวินาทีนะครับ แล้วเราก็ทำการหมุน หมุนไปอีกนะครับผม นะครับ MIN ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นนาทีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนาที แล้วก็ HRS นะครับผม HRS นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นชั่วโมงนะครับผมอาจจะเป็นชั่วโมงก็คือแล้วแต่เราจะตั้งนะครับผมอย่างเราหมุนมาตรงที่0ถึง30อย่างนั้นครับผมก็คือเป็น30ชั่วโมงนะครับผมถ้าเราตั้งมาที่ HRS นะครับผม ผมก็จะกลับไปที่วินาทีก่อนนะครับผม วินาที SEC นะครับผม นี่นะครับอันนี้ผมปรับมาที่วินาทีนะครับผม เป็นวินาทีแล้วนะครับแล้วก็ทำการหมุน เพื่อมาทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนเอาแบบ ไม่เยอะมากนะครับผม ผมอาจจะเอาถึง0ถึง12แล้วกันนะครับผม นะครับแล้วโหมดที่เราจะตั้ง อันนี้ผมก็คือ อยู่ที่โหมด A อยู่นะครับผมตรงนี้นะครับตรงด้านบนสุดก็จะมีการตั้งโหมดได้นะครับผม ก็คือถ้าเป็นโหมด A นะครับถ้าเป็นโหมด A เดี๋ยวเพื่อนๆมาสังเกตดูตรงนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมตั้งไว้ที่เลข ผมตั้งไว้ที่เลข6แล้วกันนะครับผมตั้งไว้ที่เลข6นะครับตรงนี้ อันนี้โหมด A นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูโหมด A ว่าเป็นในลักษณะไหนนะครับผมทำการ on main breaker ขึ้นนะครับผม หลอดไฟของเราติดนะครับผมหน้าสัมผัส NC นะครับก็จะทำงานเลยนะครับ นี่นะครับผม พอ6วินาทีนะครับผม6วินาทีปั๊บ หลอดไฟของเรานะครับจากหน้าสัมผัส NC ก็จะมาหน้าสัมผัส NO นะครับผมแล้วก็จะค้างสถานะอยู่ในลักษณะนี้จนกว่าเราจะ ดับ ปิดเมนเบรกเกอร์ลงนะครับผม นะครับแล้วก็ทำการ on ใหม่นะครับ ทำการ on ใหม่ ปั๊บนะครับผม หลอดไฟก็จะทำงานนะครับผมประมาณ6วินาทีแล้วก็จะสลับมานะครับอีกหลอดหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะค้างสถานะอยู่อย่างนี้นะครับไปตลอดนะครับผมจนกว่าเราจะปิดเมนเบรกเกอร์ลงนะครับผม แล้วโหมดที่เราจะตั้งนะครับเพื่อให้ หลอดไฟ2หลอดนี้นะครับผมสลับการทำงานไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆก็คือผมทำการปิดก่อนนะครับผม นะครับโหมดที่เราจะมาตั้งนะครับผม ก็คือ B2 นะครับผมเราก็หมุนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ หมุนไปนะครับผม อันนี้นะครับผมเพื่อนๆจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้นะครับผม ก็จะมีโหมด J โหมด E โหมดอะไรนะครับแต่ว่าเราจะตั้งไปที่โหมด B นะครับผมโหมด B2 นะครับ ตรงนี้นะครับ B2 เดี๋ยวผมลองซูมให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ B2 นะครับผม B2 เราตั้งไปที่ B2 นะครับโหมด B2 เดี๋ยวเราก็มาทำการ on main breaker ใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือแบบโหมดสลับการทำงานแล้วนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่เลข6นะครับผม เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับผมอันนี้ก็คือเป็นโหมดเราตั้งไว้ที่วินาทีนะครับผม SEC นะครับแล้วผมหมุนไปที่8วินาทีนะครับผม ก็จะสลับการทำงานเหมือน ตามเวลาที่เราตั้งไว้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆจะตั้งไว้ นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าเป็นนาทีก็ได้เป็นชั่วโมงก็ได้นะครับผมนะครับ ก็สามารถตั้งได้ถึง 30 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเราก็หมุน ตรงด้านซ้ายมือนะครับผม เวลานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับ ผมก็จะสลับหมุนเวียนการทำงาน เราสามารถเอาไปควบคุม Magnetic Contactor นะครับผมเพื่อที่จะไปควบคุมมอเตอร์แบบ 2 ตัว สลับหมุนเวียนการทำงานได้เลยนะครับผม อาจจะเป็นนาทีเป็นวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงได้เลยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับการต่อวงจร ตัว timer relay ตัวรุ่นนี้นะครับผม ครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม